ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็เจอแต่คนพร้อมใจกันออกมาอวดผิวและรูปหน้าสุดเป๊ะปัง ไม่เว้นแต่นักแสดงชื่อดังและคุณแม่สุดแกร่งอย่าง หนิงปณิตา พัฒนาหิรัญ ที่มาร่วมอวดความสวยเปล่งประกายในงาน Thailand Grand Launch Gala งานเปิดตัวฟิลเลอร์ไบโอ หรือ BIOHYALUX Filler อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย โดย โซเมดิคอล บริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้านความงามชั้นนำ
วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการรวมตัวของแพทย์ไทยที่เก่งๆ แบบเอาว่าระดับ top ที่รู้จักกันมาอยู่ในงานนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับนวัตกรรมเรื่องฟิลเลอร์นะคะนั่นแหละก็ถ้าวันนี้เนี่ยใครไปตามคลินิกทั้งหลายก็จะไม่เจอแพทย์เก่งๆทั้งหลายเพราะทุกคนอยู่ในที่นี้หมดแล้วแล้วหนิงเองหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่อย่างที่คนรู้แล้วว่าอยู่ในวงการสกินแคร์อยู่แล้วหนิงเองหนิงก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับ รู้ให้มันทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นวงการของทางแพทย์แพทย์หรือวงการสกินแคร์ที่หนิงทำงานอยู่หนิงว่าการที่เรามีความรู้แล้วรู้เรื่องเทรนด์เรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเรื่อยๆอ่ะมันน่าจะเป็นการที่อัปเดตแล้วก็ตอบโจทย์คนที่เขาเป็นแฟนคลับเราแล้วก็ใช้ของเราได้ดีที่สุด
เราก็ต้องยอมรับนะครับสำหรับผู้บริโภคเองก็ตามควรจะต้องติดตามดีๆครับเพราะว่าตลาดของธุรกิจความงามเนี่ยมันมีทั้งฟิลเลอร์เถื่อนนะครับ
ค่ะ อ่า
มันมีทั้งมันไม่ตรงตามที่ควรจะต้องเป็นนะครับ
ค่ะ
และก็ความนิยมของคนผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะนิยมฟิลเลอร์ที่มาจาก European brand หรือยุโรปเนาะรองมาก็เป็นเกาหลีนะครับพอพูดถึงแบรนด์จีนก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้จีนเหรออะไรเงี้ยนะครับความรู้สึกของแบรนด์จีนเนี่ยนะครับเราก็เข้าใจแหละนะครับแต่ว่าตัวเองได้มีโอกาสไปดูที่โรงงานแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จีนเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ดีมากดังนั้นจริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาผลิตสำหรับยี่ห้อนี้นะเขาผลิต
ค่ะ
เอช เอ เนี่ยล้อกันมากับตอนที่ยุโรปผลิตครั้งแรกในโลกด้วยด้วยซ้ำไปเมื่อยี่สิบ
อืม
กว่าปีที่แล้วและบริษัทเขาก็ใหญ่มากนะครับแล้วมาตรฐานคุณภาพเขาสูงมากแต่สิ่งที่แบบเสียอย่างเดียวเลยนะคือราคามันดันแบบว่าราคามันดันแบบโอ้ <laughs> นะครับ
จริงๆไม่ได้เสียแล้วหมอเนาะหนิงว่าได้เนาะ
ราคา ราคาจับต้องได้อะคือคุณภาพสูงแล้วจับต้องได้
เออแต่ แต่แต่คนชอบเข้าใจว่าของแพงอ่ะคือของดีคนชอบเข้าใจแบบนั้น
อ่า ถูกต้องและคุณภาพคือได้ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่แค่นี้นะเพราะอย่างเมื่อกี้ที่คุณหญิงสัมภาษณ์เมื่อกี้เห็นด้วยเลย
ค่ะ
agree ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะพูดเวทีต่อไปคือไม่บวม
อ่าใช่คือ
ซึ่ง
คือเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดปุ๊บแล้วใช้งานได้เลยอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องรอว่าจะไปอุ้มน้ำกินน้ำเยอะๆคือฉีดปุ๊บรู้เลยว่าผลของมันคืออะไรยังไง
คือคือจริงๆต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นซัพพลายเออร์มาก่อนนะคะให้กับบริษัทฟิลเลอร์อื่นๆ
ใช่ใน อ่าถูกต้อง
อย่างนี้ดีกว่า
ใช่แบรนด์ยุโรปแบรนด์อเมริกา
ใช่คือคือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนทำแล้วแค่วันนี้เขาลุกขึ้นมาทำเอง
อืมมาทำเอง
ไม่ใช่แค่นั้นนะเพราะว่า hyaluronic acid ไม่ได้อยู่ในแค่ฟิลเลอร์นะ
ค่ะ
ในน้ำยาน้ำน้ำตาเทียม
อืม
ใช่ในในครีมบำรุงผิวค่ะ
ในสารฉีดเข้าข้อในสารก็คือเขาเป็นเจ้าที่ผลิตใหญ่ที่สุดคือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช เอ ในโลกนี้ผลิตที่นี่
จริงๆแล้วตัวนี้เขาจะยึดหลักว่าหนึ่งคือมีการเปลี่ยนแปลง น้อย คือหมายถึงว่าการใส่สารที่เอ่ออะไรก็ตามที่ทำให้ฟิลเลอร์มันมีคุณภาพดีขึ้นหรือคงอยู่
อืม
อืม
นานขึ้น ซึ่งอันเนี้ยถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีปฏิกิริยากับร่างกายเรา เพราะว่ามันเป็นสารแปลกปลอม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขามีการใส่อย่างมีประสิทธิภาพอย่างนั้นดีกว่า
อืม
อันที่สองคือตัวเทคโนโลยีในการทำให้ความละเอียดของตัวเนื้อฟิลเลอร์เนี่ยขนาดมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเวลาฉีดไปมันจะเนียน
ไม่เป็นก้อน
อะประมาณนั้น
อืม
ถ้าในแง่ในแง่ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าจับแล้วไม่เป็นก้อนไม่บวม
ค่ะ
ใช่ในในฐานะที่เป็นนักแสดงเนาะ
ค่ะ
คือเวลาทำแล้วมันโป๊ะอะ
อ่า
กล้องเนี่ยกล้องเนี่ยมันเห็นชัดกล้องมันเห็นชัดดังนั้นฟิลเลอร์เนี่ยปัญหาของแหมหมอเองก็ตามนะคือบางทำแล้วมันดูแบบมันไม่เนียน
อ่า
อือฮึ
นะถ้าคนทั่วไปโอเคแต่ถ้าในฐานะนักแสดงเนี่ยอาจจะไม่โอเคเพราะบางทีกล้องเนี่ยมันละเอียดมากเคยมีคนไข้มาบ่นนะว่ามันจับแล้วมันเห็นชัดเจน
อ่า
แล้วส่วนตัวอยากฮะส่วนตัวก็อยากพูดในนามของเอ่อในรัฐของ
นี่คือจุดเด่น
คนไข้
ที่เป็นคนไข้ด้วยเป็นผู้บริโภคด้วย แล้วก็ขาข้างหนึ่งเป็นกรรมการบริหารหลักสูตรเวชศาสตร์ความงามวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ
อ่า
ส่วนตัวเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยกล้าที่จะฉีดปากเลย ทีเนี้ยมันก็เป็นเทรนด์ใหม่ในการที่ฉีดฟิลเลอร์ปาก และยิ่งเวลา paper หรืองานวิจัยที่ออกมาเนี่ยฟิลเลอร์ฉีดปากของเขาเป็นไฮยาที่ ก็เรียกว่าเป็น global ไฮยาที่ส่งออกเมืองนอก ซึ่งมันดู look like natural ทุกคนชอบหมดเลยครับ เพราะว่า หนึ่ง สัมผัสจับแล้วไม่เจอ
ไปงั้นฉีดเลย
คือแล้วไม่บวม คือไม่หรอกคือพี่จะบอกว่าเวลาที่บวมเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าคือเราแบบเสีย self อะนึกออกปะแล้วเวลาดูดนะเวลาเราดื่มน้ำเยอะๆจะต้องบอกว่าไฮยาหลายๆยี่ห้อมันบวมนึกออกปะแต่อันเนี้ยมันไม่บวม อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉีดปากอ่าอย่างเงี้ยดีกว่า
อ
ฉีดื
ฮะ
ม
ปากโดยไบ
ฉีดปากบนครับ
อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
BIOHYALUX
อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดว่า
อ่า
เพราะผมผมผมไปดูงานที่ปักกิ่งกับอาจารย์มาศ
อืม
คำว่าบางทีเราเราเชื่อมั่นในแบรนด์เนี่ย เราเชื่อมั่นจากอะไรก่อนเทคโนโลยีอาร์
อืม
แอนด์ ดี ที่สำคัญนะครับ ผมไปดูที่โรงงานมาแล้ว
อืม
ถ้าผู้บริโภคไม่มีความเชื่อมั่น เขาไม่สามารถจำหน่ายฟิลเลอร์ที่ผลิตจากโรงงานนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านซีซีต่อปีนะครั้บ
โอ
อืม
และเตรียมพบกับโรงงานใหม่ เฟสสองครับ
อืม อืม
หกหมื่น ล้านซีซีต่อปี
ค่ะ
อืม
ด้วยปริมาณขนาดนี้ลองคิดดูแล้วกันครับว่าความเชื่อมั่นของทั่วโลกเป็นอย่างไร
ณวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพและความงามเนี่ยเป็นที่หอมหวนของตลาดมากทั้งผู้บริโภคทั้งคนที่ทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่ปลอมปนมาด้วยคือความไม่โปร่งใสนะครับแล้วก็อันตรายต่อผู้บริโภค
ค่ะ
ดังนั้นอยากจะเตือนครับว่าผู้บริโภคเนี่ยควรเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดเลือกนะครับทั้งตัวคลินิกเองทำในสถานพยาบาลแพทย์ที่มีความมั่นใจผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่าเห็นกับราคาถูกนะครับเพราะว่าเวลาแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยนะครับเกิดปัญหาตามมาและเสียเงินแพงกว่านั้นครับแล้วบางทีแก้กลับคืนไม่ได้ด้วยครับ
อืม ใช่